ครับก็มาตอบคำถามนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าขยายมากๆขึ้นเรื่อยๆเนี่ยตลาดจะตันหรือเปล่า เขาอยากทำอยู่ จริงๆต้องอธิบายแบบนี้ครับ เรื่องของการที่มันถูกเพิ่มด้วย supply หรือว่าผู้ผลิตหรือผู้ขายเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่ ปกติหรือธรรมชาติของธุรกิจ คือมันเหมือนกับเปรียบเทียบนะครับเหมือนกับเด็กเด็กเรียนสาขาแบบบริหารเนี่ย เรียนคณะบริหารสาขาการตลาดสาขา การโรงแรมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือบางทีมันก็อาจจะมีปริมาณที่เยอะอะถูกสร้างขึ้นมาเยอะมากๆอะไรเงี้ย คือเด็กมันก็จะตกงานเนาะเข้าใจไหมครับแต่มันก็จะมีเด็กบางคนที่เขาไม่ได้ตกงานเขาก็ยังมีงานทำ แล้วก็ได้เงินเดือนดีแล้วก็มีพัฒนาการที่ดี ถ้าเปรียบเนี่ยมันเหมือนธุรกิจนะครับ ถ้าตลาดมันเพิ่มขึ้นถ้าผู้ผลิตมันเยอะขึ้น นั่นหมายความว่าตลาดเนี่ยถ้าสมมุติเกิดมันเท่าเดิมนะครับ นั่นหมายความว่าผู้ผลิตแต่ละคนเนี่ย จะต้องพัฒนาตัวเอง จะต้องหาจุดแข็งของตัวเองเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในตลาดได้ มีชั้นเชิงที่จะอยู่ในตลาดได้นะครับ อย่างตลาดถุงมือเนี่ยคนที่อยู่ในตลาดถุงมือค่อนข้างเยอะเนี่ยก็คือพ่อค้าคนกลางแต่อย่างปัจจุบันเนี่ยพ่อค้าคนกลางก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับ สังเกตไหมครับพ่อค้าคนกลางก็ยังเยอะผู้ผลิตเพิ่มขึ้นมาเนี่ยอย่างผู้ผลิตเพิ่มเนี่ยอย่างส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำตามบ้านเนี่ยก็จะเป็นแบบ2เครื่อง3เครื่องคือถ้าพูดตรงๆมันไม่ได้เยอะมากปริมาณมันไม่ได้เยอะแต่ว่า ความต้องการตลาดอะมันเยอะมากกว่านะครับ รวมไปถึงมันก็จะมีผู้ผลิตรายเก่าที่ล้มหายตายจากไป คำถามคือเขาล้มหายตายจากไปเพราะอะไร 1ไม่ซื่อสัตย์ ไม่ซื่อสัตย์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ซื่อสัตย์กับผมนะเขาไม่ซื่อสัตย์โดยติดเป็นนิสัยมันมีอย่างลูกค้าผมบางคนนะลูกค้าเก่าๆที่ปัจจุบันไม่ใช่ลูกค้าผมแล้วอะไรเงี้ยก็บางคนซื้อของยากซื้อของเขี้ยวจ่ายเงินยากลูกเล่นเทคนิคเยอะอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเขาจะเรียกว่าเทคนิคอะเนาะแต่ผมเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ขี้โกงอะประมาณนั้น ก็จะติดเป็นนิสัยเวลาไปขายคนพวกนี้เวลาผลิตของขายเนี่ยเขาจะไม่ค่อยรักษาคำพูดหรอก แล้วก็ไม่ค่อยรักษาคุณภาพด้วยนะครับ แล้วเวลาเขาซื้อของมาทำผลิตเนี่ยเขาก็จะเลือกซื้อแต่ของถูก โดยที่เขาไม่สนใจว่ามันคุณภาพจะคงที่หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ปัจจัยพวกนี้มันเป็นปัจจัยที่ทำให้พวกเขาอยู่ไม่ได้เองนะครับนี่คือเรื่องที่1เรื่องที่2ก็คือที่ทำให้เขาอยู่ไม่ได้เนี่ยก็คือเรื่องของเครื่องจักร ในรุ่นเก่าๆเนี่ยก็จะเป็นรุ่นแบบเครื่องโซ่เครื่องคอมอะไรเงี้ย ปัญหามันก็จะเยอะเยอะกว่าเครื่อง High Speed ในรุ่นปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งถ้าคนที่ทำรุ่นเก่าอยู่เนี่ยเขาไม่ได้มีทักษะในการซ่อมบำรุงเครื่องจักรแก้ไขปัญหาได้เนี่ย มันก็จะทำไม่ได้เลยปัญหาก็จะเยอะกำลังการผลิตก็จะไม่ได้เยอะ แล้วก็ของเสียก็จะเยอะอะไรประมาณนี้นะครับมันมีรายละเอียด detail เยอะครับ ย้อนกลับมาตอบคำถามนี้ก่อนว่า ถ้าขยายผมทำมา 20 ปี ผมก็สร้างลูกค้าขึ้นมาเรื่อยๆ ตลาดมันก็ยังไปได้ของมันเรื่อยๆ อย่างปัจจุบันนี้ของชินะเราถุงมือเราก็ไม่ได้ทันผลิตไม่ได้ทันขายในบางตัวนะครับ บางตัวก็มีสต็อก บางตัวก็ไม่ได้มีสต็อกอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังคงไปได้อยู่ครับ แต่ถ้าลูกค้ากังวลนะครับ ลูกค้าเป็นผู้ผลิตแล้ว ลูกค้าเป็นผู้ผลิตรายเขาเรียกต้นน้ำแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้ากังวลลูกค้าต้องจับลูกตัว end user หรือลูกค้าของตัวลูกค้าเองให้ได้ ถ้าลูกค้ามีฐานลูกค้าที่มากเพียงพอแล้ว ผมคิดว่ายังไงลูกค้าก็อยู่ในตลาดนี้ได้แบบสบายใจนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ